สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับมาอีสานบ้านๆครับแกงหน่อไม้สดพี่น้อง เป็นหน่อไม้บงหวานครับมื้อนี้แกงธรรมดาบ้านๆครับมีหมักอื้อแน่หมักพริกลูกโดดแน่ครับหมักบวบแน่โอ้ยบ่หลายน้ำลายไหลครับโอ้ลงนั่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นยอดข้าวแล้วบาดนี้ได้นั่งอยู่เทิงเถียงครับ มาแซ่บๆครับบาดนี้ ใส่ ผักอัน ใส่แง่งเนี่ยพี่น้องมื้อนี้บ่มีผักขาแต่ว่าเท้าแมงวันก็ยังมาคือเก่านะครับเนาะ แนวเพิ่นว่าเป็นตาแซ่บ แล้วก็มียอดมักบวบแน่พี่น้องเอ้ย อืม บวบน้อย กับดอกมันครับ อืม บงหวานบ่ได้ต้มเฮิงครับ อืมกรอบ แกงสูตรน้ำข้นครับมื้อนี้เต็มบวงอะยะ อืมเบิ่ง ลูกโดดพี่น้อง หรือเพิ่นว่าบักพริกออลอครับโอ้ยบอกใหญ่ๆเลย เป็นหน่อไม้สดนะครับมื้อนี้ อืม มึง บวบหอม อืม เข้า มักอื้อหน่อยก็มันๆครับ อืม บรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ อืม อืม ต้น นู่น ผักขะแยงนาหอมๆครับมื้อนี้ ทำยังไง ใส่กับข้าวเหนียว อืมเบิ่งน้ำอดตัวแห้ง หัวปลาหัวติงแซ่บแห้งหมดละเบ้อ หืม แซ่บบ่ ละเบ้อบ่หิวบ่ ละเบ้อกำลังกินข้าวมา แม่นอยู่ อิ่มแล้วแม่นบ่ เรามาเป็นหมู่ซื่อพี่น้อง อืม พี่น้องเหลียวเบิ่งมันก็เป็นสีขาวๆนั่นว่ะ สำลวกแล้วมาแกงครับเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้หวาน อืม หายจากโรคมาเนี่ย โอ้ติดอร่อยเลยละเบ้อ อืม ทำยังไงให้ละเบ้อ เบิดนี่ยังพอเอา อืมอืม ถึกอรอเลยหินเลยพี่น้องยาเนี่ย อืมสดคำยังไงเลยมือ ระเบิดบ่ให้มื้อนี้พ่อดำให้ลานโลกแล้วครับ เพชรอยู่ที่เมนูคือว่าเพชร อืม กวาดมาทำอื้อ สดคำโปมๆแล้วครับเนี่ย
พอละ อิ่ม
ของแซ่บบ้านเฮาครับกินบ่เปิดบ่เบื่อ มันแกงหน่อไม้นี่แหละครับ อืม ดอกหมกบวบ อิ่มเลยเด้อ พอดำกินผู้เดียวให้ได้สิกินเบิดอ่ะ คำบ่เบิดเพราะว่าสิบ่เมื่อได้มื้อนี้ อืม แกงหน่อไม้ร้อนๆลงยากครับ อืม คันแม่นว่าอั่น ใส่ผักคาพี่น้องแมงวันยังสิหลายฝนตกใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เบิดมื้อจนค่ำพี่น้องเอ้ยมารอบค่ำครับเบิ่งน้ำกำลังหงหน้าเพิ่น อืมกรอบแห้ง ต้มข้าวหนึ่ง อืม พิเศษทำอือครับนี่ อันนี้ ผักกระแยงครับอันนี้ มันสิได้รสชาติทั้งหอมครับหอมอ่อนๆนะครับผักกระแยง แต่ว่าทางผักขาหอมนัวครับ อืม อืม หมกบวบหน่อย หน่วยพอดีกิน หน่อไม้สดก็แซ่บอีกแนวหนึ่งครับ ขะแนงขะแนงหน่อไม้ที่พ่อดำขายก็แซ่บอีกแบบหนึ่งครับขะแนงน้อยๆอ่ะนะ อันนี้ก็สิเป็นบองแน่ครับนี่ อืม เอา แซ่บๆหน่อย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ อืม กรอบแห้ง อืม แดดมาไล่พอดีครับบาดนี้เอาขอบคุญขอบคุณพี่น้องเขาครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดคอมเมนต์หรือผู้ผู้ใดที่เพิ่นสั่งของไว้ครับก็อย่าลืมรับโทรศัพท์ไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้ขนส่งเพิ่นซาเองนะครับบ่แม่นพ่อดำซาเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ